สวัสดีครับ Tanpria มาแล้ววันนี้พาดู อุบัติเหตุที่ถนนแจ้งวัฒนะครับผมตอนนี้ มาเจอต่อหน้าต่อตาเลยเดี๋ยวพาไปดูกันครับพี่น้อง นั่งส่วนบุคคลชนท้ายรถตู้ครับผม ครับข่าวด่วนเวลานี้
ต้นไม้ฮักเทิง
อ้าวใครมาทำร้ายต้นไม้น่ะ
นี่เด่น
ไม่หรอ
โอ้
โอ้
ต้นไม้ยุทธฮักเทิงซ้ำไหนใช่ปะ
มันมาจังได้เนี่ยโอ้มาทางนี้บ่ โอ้เลี้ยวปื๊ดเข้ามา จะตัดต้นไม้ก็ไม่บอกเนาะ โอ้เอาช่างมาตัดก็ยังดีดูมีเหตุครับตอนนี้มีเหตุครับตอนนี้ มีเหตุว40รถ นั่งส่วนบุคคลครับผม
อียังอีล็อกเตอร์
ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทตรงข้าม ไปรษณีย์ไทยครับผม ตอนนี้กู้ภัยก็อยู่ประจำปั๊มปตทเรียบร้อยไม่ต้องวิ่งเลยครับ เพราะว่ากู้ภัยอยู่ปั๊มปตท ออกมาจากปั๊มรับได้เลยอยู่ตรงนี้ ต้นไม้หักไปหนึ่งต้นครับ โอ้เขาเรียกต้นตีนเป็ดด้วยนะ ต้นตีนเป็ดครับพี่น้องต้นตีนเป็ด เนี่ยต้นตีนเป็ดมันไม้มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
มันบ่แข็งไหม
ไม้นี่ไม้อ่อน
ข้างหน้าอยู่
โอ้
ลองส้นต้นปลาลูเบิ่งหั่น
เออ
ต้นลูกขาวนี่เอาไว้ต้นใหญ่หั่นสิเหลือที่เดียว
แม่นอยู่
ต้นลูนี่ลูกขาวนี่มันแกนดี
อ๋อต้นนี้น้อยก็อยู่แค่นี้อยู่นะเนาะ
อยู่โลดเลย
เหนียวเนี่ยเหนียวนี่นะ เออ อันนี้หัก
แบบนี้ตัด
ตัดครึ่งเลยว่ะ
ต้นนี้แบบ
ดูหักเลยว่ะ อ๋อมันปลูกข้างในน้ำเนียเนาะ
ข้างในเป็น
เออ โอ้
เรื่องแล้วโมลงโมน้ำแล้วแตก
เรียบร้อยแล้ว
ที่ได้รถเนาะ
ไปว่า มันมาจากไหนมันเสียหลักง่ายๆรถ
ส้นดากเสียหลัก
อ๋อเขาชนดากบ่
ส้นปูนเล่าส้นเขา ส้นรถตู้กันนั่นแหละ
อ๋อชนดากเขาก่อน
ส้นดากเขาก็เสียหลัก
อ๋อชนดากขนาด
เขาก็แก่
อ๋อพอชนดากก็เสียหลักเสียหลักมาทางนี้ชนปุ๊บเสียหลัก
น้ำต้นไม้ น้ำต้นไม้ก็ นักปัญญา
โอ้ยมันหนักเนี่ยหนักเอาการเนี่ย
เจ็ดแตก ต้นไม้เจ็ดแตก
เจ็ดแตกว่ะ เฮ้ยมีข้างในดำๆว่ะข้างนอกสีขาว มีเปลือกด้วยโอ้ นี่คือต้นตีนเป็ดครับ
ไหนสิวะ
ฮะ
มันบ่ได้โกรธเนี่ยมันนี่อันนี้
มันเป็นยังอันไหนเกียนมันบอก
มันเป็น แกนกลางมันเป็นสิเป็น
อยู่กิ้งนิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
หูแหละ
ดันไม่ออกเลยใช่ไหมเดี๋ยวให้รถยกมา
เดี๋ยวรถยกมายก ผมว่าเสียหายหลายแสนนะแบบเนี้ย
ไหนนะ
ซ่อมหมดหลายแสนแน่ ผมว่านะรถญี่ปุ่นครับเป็นอย่างนี้ครับ เสียหลักปุ๊บล้อหน้ามันก็พาไป
เอาเครื่องมือถือ เอาของจี้หน่อยนะมันจะไปแล้วของจี้มา
เดี๋ยวดูทะเบียนก่อนพี่น้อง โซเนียล
รอยเบรกนี่
ฮะ
รอยเบรกนี่
ไม่ได้เบรกมั้งอันนี้เขาเรียกว่าเสียหลัก รอยเสียหลัก ไม่มีเบรกเลยรอยมันเสียหลักนะเบรกไม่ได้ มาเสียหลักว่า ยางมันจะพลิก
มีอะไรเรื่องมาเดี๋ยวผมเปิดกล้อง สอนอไว้
อยู่ตรงนี้ครับ station ปตท. เจดิสอยู่ตรงนี้ตรงข้าม ไปรษณีย์ไทยครับพี่น้อง ไปรษณีย์ไทยอยู่ฝั่งโน้น เพราะว่าการชนแล้วมันเสียหลัก ไปชนตูด ท้ายรถตู้ การเสียหลัก หักถ้าไปทางขวาก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่า หักฝั่งซ้ายต้นไม้เยอะโอ้โห ลองต้นนี้โอ้โหต้นนี้แม่งเหนียวถึงจะเล็กนะ เหนียวเลย ผมว่าถ้าเข้านี่ก็ ผมว่าอยู่ที่นี่แหละน่าจะหนักถ้าเข้าต้นนี้นะ ต้นนั้นขาดไปเลยต้นเล็กหน่อย
ปั๊มน้ำมัน
อุบัติเหตุพี่น้องเอ้ยต้องระมัดระวัง อยู่ที่แจ้งวัฒนะ Tanpria พามาดู อุบัติเหตุครับแต่ว่า คนขับก็น่าจะปลอดภัยครับพี่น้อง โค่นต้นไม้ไปหนึ่งต้น โอ้โห นี่คืออุบัติเหตุครับพี่น้อง ต้นไม้หักไปหนึ่งต้นครับพี่น้อง หม้อน้ำแตกยุบ ปีนขึ้นมาเลยครับ ปีน งัดเลย งัดต้นไม้หักไปหนึ่งต้นเลย ที่ถนนแจ้งวัฒนะ รถป๋าป่ะ รถ
รถเขาเอง
อ๋อ ไปรถไปชนตูดคันนั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
อ๋อ
ต้องดู
เหมือนกัน
อ๋อ
กล้อง
ฮะ
ต้องดูกล้อง
อ๋อ
เพราะเราก็ตกใจเหมือนกันมองอ้าวทำไมเขา
มันเสียหลักไปฝั่งนู้นพอว่าเนาะ
อืม
เสียหลักฝั่งนี้มันติดต้นไม้เนี่ย โอ้ทำให้หายนะเลย ดูครับ เสียหลักมาฝั่งนี้แหละ ตามจริงนะถ้าไปฝั่งนู้นไม่รถก็จะได้ไม่เสียหลาย อันนี้ถ้าไปฝั่งนู้นมาชนครับมันก็ถ้าติด barrier มันก็ดันออกมา แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้นไม้เนี่ยโอ้โหทำให้รถมันเสียหายหนักมากเลย แย่เลยแบบนี้แย่เลย
เดี๋ยวมีรถรับซ่อมเหรอ
เนี่ยจี้บางครั้งบางคนบางครั้งมันเบียดมาน่ะรถน่ะ เห็นว่ามันเบียดเรามาเราไม่ทันดูมันก็ ปั๊บเดียวน่ะรถน่ะ
มันเบียดเรามาเนี่ย
มันเบียด มันเบียดมาอยู่เอ้าโผล่มาตัวไหนก็ไม่รู้ เห็นไหมโผล่ปั๊บเสียหลักมันไปเลยถ้ามันเสียหลักแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวรถยกมา แล้วเดี๋ยวร้อยเวรกำลังออกมา
ของก็เต็มเลย
หน้าปั๊มปตท.แจ้งวัฒนะ
มายังไงอ่ะพี่พุ่งขึ้นมาเลยเหรอ
ไม่รู้เราก็ตกมา ใจ
แรงส่งเบรกลงขนาดนี้
แล้วก็หน้ารถ
ผมว่าถ้าตกใจมันเรา อาจจะไปเหยียบคันเร่งเพิ่มน่ะตัวเนี้ยเนาะ
ตอน
ใช่ไหมมาแรงมาตอนชนอ่ะ
ปกติเขาเป็นคนขับรถไม่เร็ว
อ๋อไหลมาเรื่อยน่าจะ ผมว่าน่าจะตกใจอ่ะตกใจปั๊บ
เหยียบเป็นพุ่ง
อาจจะคันเร่งมาเหยียบ
วิ่งมาจากไหนเนี่ย
อะไรกัน
วิ่งมาจากไหนฮะ
เราก็วิ่งมาตรงมาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มาจากไหนไกลไหม
ไปวัสดุวิ่ง
แล้วอันนี้ประกันของอะไรฮะ
ไหนทิพยะ
วิริยะ
ทิพยะทิพยะ
อ๋อทิพยะ นี่ก็อันเดียวกันนี่ของผมอ่ะ
ความเสียหาย จากการเกิดอุบัติเหตุ รถยนต์ส่วนบุคคล ชนตูดรถตู้
ทำไมเสยขึ้นมาได้ขนาดนี้อ่ะ ฮะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เอ่อ
เป็นยังไง
อันนี้คนขับเหรอ
คนขับนี่
ดีว่าเกิดเหตุการณ์เมื่อกี้เขาขับรถมากำลังจังหวะปาด
หน้าเขาน่าจะตกใจแล้วเหยียบคันเร่งส่ง
ใช่ใช่ใช่
เหยียบคันเร่งส่งมันทำให้แรง
ใช่เขาตกใจนิดหน่อย
ตามจริงอะมัน
จังหวะเบียด
ตามจริงถ้า
อาจจะมีการอดหลับอดนอนหรือว่าอะไรด้วยง่วงผสมด้วยกัน
อ๋อ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับ
ใช่ใช่